ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อันโตนิโอ รูดิเกอร์กองหลังตัวเก่งสิงห์บลูเชลซีออกโรงเรียกร้องให้เพื่อนร่วมทีม พยายามให้มากขึ้น เสี่ยงให้มากขึ้น หลังทีมผลงานกำลังตกต่ำ ล่าสุดทำได้แค่เสมอวูฟศูนย์ต่อศูนย์ถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ทิ้งไป หก คะแนนแล้ว
รับ iPhone สิบสาม Pro Max ทุกสัปดาห์ แอดไลน์ได้ที่ แอท บี เค เค เก้าเก้าเก้า ที เอช หรือคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ แล้วไปพบกันนะครับ
เราไม่มีโอกาสเลยพูดกันตามตรงนะ ในครึ่งหลังเรายกระดับเกมดีขึ้น แต่เราต้องทำให้มากกว่านี้ เสี่ยงกว่านี้ รูดิเกอร์กล่าวถึงนัดเสมอกับวูฟผ่านเว็บไซต์สโมสร เรามีความสุขไม่ได้กับจุดยืนที่อยู่ตรงนี้ ถ้าดูจากตารางคะแนน แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย จากวิกฤตโควิดที่ทำให้ขาดตัวหลักไปหลายราย มันไม่ง่ายแน่นอน เรายังมีทีมที่ต้องแข่งขันกันเพื่อทำอะไรบางอย่าง เราควรสร้างโอกาสประตูให้มากกว่านี้ และถ้าคุณทำประตูจากโอกาสที่มีไม่ได้ มันก็ยากที่จะเป็นผู้ชนะ สปอร์ตรายงานว่ามาริโซ ซารีต้องการดึงตัวเกปา อาริซาบาลากาผู้รักษาประตูของเชลซีไปร่วมงานกันที่ลาซิโอ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนมีข่าวลือหลุดออกมาว่าซารีแสดงความสนใจอยากได้ตัวเกป้าไปทำหน้าที่ให้ตนเองในทีมอินซีฟ้าขาว โดยที่ผ่านมากุนซือชาวอิตาเลียน drop เปเป้เลน่าเป็นสำรอง และให้โทมัส สตาโคซ่าทำหน้าที่มือหนึ่ง ล่าสุดสปอร์สื่อดังจากสเปนเผยว่าซารีได้ส่งเรื่องไปยังบอร์ดบริหารลาซิโอเพื่อดำเนินการดึงตัวเกป้ามาใช้งาน ซึ่งมีความเป็นไปได้มากที่สุดคือการยืมตัวมาใช้งานในระยะสั้น ปัจจัยสำคัญคือลาซิโอไม่มีเม็ดเงินมากพอในการดึงประตูวัย ยี่สิบเจ็ด ปีมาใช้งานแบบถาวร เพราะค่าตัวของนักเตะไม่ถูกแน่นอน หลังจากเชลซีทุ่มเงินกว่า แปดสิบ ล้านยูโร ดึงตัวมาจากแอตเลติกบิลเบาเมื่อปี สองพันสิบแปด แม้ทางซารีกับเกป้าเคยมีปากเสียงในเกมคาราบาวรอบชิงชนะเลิศปี สองพันสิบเก้า หลังจากอดีตกุนซือใหญ่เชลซีพยายามเปลี่ยนตัวนักเตะออกมาก่อนช่วงดวลจุดโทษ แต่ประตูชาวสเปนปฏิเสธจนเกิดเรื่องดราม่าหลังจากนั้น แต่ทั้งสองสะสางปัญหาเป็นที่เรียบร้อย เชลซีกำลังพิจารณาเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางด้วยการคว้าตัวโรเบนเนเวสกองกลางตัวเก่งของวูล์ฟแฮมป์ตัน โทมัส ทูเคิลเฮดโค้ชเชลซีมีขุมกำลังในมือมากอยู่แล้ว แต่ยังคงไม่พอใจแดนกลางที่มีอยู่ จึงหวังคว้าตัวเนเวสกองกลางจอมยิงไกลของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์มาเสริมประสิทธิภาพให้ครบเครื่อง โตโดฟิชเคสสื่อสเปนรายงานว่าทูเคิลไม่พอใจผลงานของซาอูล ญิเกส มิดฟิลด์ที่ยืมมาจากแอตเลติโกมาดริดและไม่สามารถปรับตัวเล่นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้เลย จนจะข้ามปีอยู่แล้ว จึงหวังส่งตัวคืนต้นสังกัดตามเดิม และเพิ่มเติมด้วยการดึงเนเวสที่มีประสบการณ์มากพอตัวในพรีเมียร์ลีก รายงานข่าวรู้ว่าวูฟต้องการค่าตัวของเนเวสที่ราว สามสิบแปด ล้านปอนด์ ซึ่งไม่น่าเป็นปัญหาใดๆสำหรับเชลซี ที่พร้อมจ่ายหนักในทุกช่วงตลาดซื้อขายอยู่แล้วสำหรับทูเคิลมีแดนกลางให้ใช้งานในฤดูกาลนี้เพียบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นจอร์จินโย เอ็นโกโลกองเต้ มาเตโอโควาซิชที่เป็นกำลังหลัก และลูเบนลอฟตัสชีก รอสบาร์คลีย์ ซาอุล ญิเกส เป็นกำลังเสริม แถมยังสามารถดันเทปโวชลบาขึ้นมาเล่นเหมือนในเกมล่าสุดที่บุกเสมอวูฟศูนย์ต่อศูนย์ด้วย คริสเตียน พูลิซิชมิดฟิลด์ตัวรุกของเชลซีคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสหรัฐอเมริกาประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด พูลิซิชได้รับรางวัล ยู เอส เอ็ม เอ็น ที Player of the Year หรือรางวัลนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมแห่งปีของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นหนที่ สาม ที่กองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีได้รับต่อจากปี สองพันสิบเจ็ด และ สองพันสิบเก้า มิดฟิลด์จากสโมสรเชลซีมีส่วนสำคัญช่วยทีมชาติสหรัฐอเมริกาเอาชนะเม็กซิโกคว้าแชมป์คอนคาเคฟเนชั่นลีกเมื่อช่วงซัมเมอร์และเป็นนักเตะอเมริกันคนแรกที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังทำได้กับสิงโตน้ำเงินครามเมื่อฤดูกาลที่แล้ว สำหรับรางวัลนี้มีช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเป็นของพูลิซิชปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนอีกสองคนเป็นของแซ็กสเตเฟนปี สองพันสิบแปด และเวสตันแมคเคนนี่ปี สองพันยี่สิบ ส่วนรางวัลอื่นๆในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมแห่งปีเป็นของริคาโดเปปี นักฟุตบอลหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีเป็นของลินเซโฮแรนและดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีเป็นของทรินิตี้รอดแมน ชาลีมูซอนด้าอดีตดาวรุ่งพุ่งแรงยอมรับว่าเขาเสียใจและร้องไห้อย่างหนักหลังรู้ว่าต้องอำลาทีมเชลซีทีมที่เขาอยู่มานานเกือบสิบปีหลังหมดสัญญาปีหน้า ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีย้ายจากเยาวชนอาเดเรสไปอยู่กับอาร์เทมีสิงห์บลูตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ตอนอายุแค่ สิบห้า ปีและเริ่มได้โอกาสในยุคของอันโตนิโอคอนเต้ในช่วงซีซั่น สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ที่เจ้าตัวลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ไป เจ็ด นัดในทุกรายการก่อนจะถูกปล่อยยืมตัวหาประสบการณ์ในปีต่อไป ทว่ามูซอนด้าต้องมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหนักที่เอ็นไขว้หลังเมื่อกลางปี สองพันสิบเก้า ในขณะที่ถูกยืมตัวไปเล่นให้กับวิเทส ทำให้ต้องพักรักษาตัวนานและพลาดโอกาสลงสนามไปกว่า สอง ปีก่อนจะกลับมาลงเล่นให้ทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ของเชลซีเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ในขณะปัจจุบันเจ้าตัวยังมีสัญญาอยู่กับเชลซีถึงปี สองพันยี่สิบสอง และฝึกซ้อมต่อเนื่องในลอนดอนเมื่อเดือนที่แล้วเขาก็ได้ประกาศชัดเจนว่าจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับทีมและจะอำลาไปหลังหมดสัญญาในปีหน้า เป็นเรื่องที่หนักหนาจริงๆแม้การโพสต์ลงใน อินสตาแกรม ผมก็ไม่อยากจะแสดงอารมณ์อะไรมากนักเพราะผมไม่อยากลงรายละเอียดเรื่องความทรงจำทุกอย่างมูซอนด้าพูดถึงเรื่องดังกล่าว ผมได้คุยกับปีเตอร์เช็คทางโทรศัพท์เมื่อเดือนสิงหาคมและหลังจากสายนั้นผมก็รู้ทันทีว่า โอเคผมจะได้ย้ายออกจากที่นี่ในปีหน้ามันไม่มีอะไรที่ผมทำได้อีกแล้ว หลังจากสายนั้นผมก็ร้องไห้หนักเลยเพราะผมอยู่นั่นมานานแล้วแม้แต่ตอนนี้ผมก็ยังต้องใช้เวลาสักพักเพื่อยอมรับมัน แข่งต่อไม่รอโควิดพรีเมียร์ลีกลงมติท่วมท้นไม่หยุดฟาดแข้ง ท่ามกลางความหวาดผวาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในอังกฤษซึ่งทำให้มีผู้ติดเชื้อมากขึ้นรวมถึงนักเตะของหลายสโมสรด้วยและส่งผลให้เกมการแข่งขันถูกเลื่อนออกไปหลายคู่โดยเฉพาะในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจากโปรแกรม สิบ คู่มีการประกาศเลื่อนเกมออกไปถึง หก คู่ ต่อกรณีดังกล่าวส่งผลให้พรีเมียร์ลีกตัดสินใจระดมสมองหาทางออกด้วยการเรียกประชุมตัวแทนและผู้ถือหุ้นใหญ่ของทั้ง ยี่สิบ ทีมเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมผ่านระบบซูมเพื่อลงความเห็นว่าสมควรเลื่อนเกมในช่วงปลายปีนี้ออกไปก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่นักเตะและผู้เกี่ยวข้องจะได้รับเชื้อเพิ่มหรือว่าจะแข่งกันต่อเนื่องจากโปรแกรมการแข่งขันอยู่ในช่วงชุกชุมซึ่งหากมีการเลื่อนเกมออกไปก็น่าจะยากต่อการจัดวางโปรแกรมกันใหม่ จนในที่สุดหลังจากทั้ง ยี่สิบ สโมสรถกกันเป็นที่เรียบร้อย ปรากฏว่าเสียงส่วนใหญ่ยืนยันที่จะให้มีการแข่งขันกันต่อไปตามปกติ โดยไม่เลื่อนโปรแกรม แต่จะมีมาตรการที่รัดกุมเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย แม้ถึงขณะนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนกำลังเล่นงานเมืองผู้ดีอย่างหนัก ต่อประเด็นดังกล่าวพรีเมียร์ลีกมีข้อกำหนดว่าการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ทุกเรื่องของลีกจะต้องมีเสียงสนับสนุนของทีมสมาชิกเห็นพ้องเกินกว่า สิบสี่ จาก ยี่สิบ สโมสร จึงจะสามารถอนุมัติการเปลี่ยนแปลงได้ และเป็นอันว่าเสียงส่วนใหญ่ต้องการให้เกมการแข่งขันฟาดเกือกกันต่อตามปกติ อย่างไรก็ดีนอกจากฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้ว หลายทีมจะต้องลงเล่นถ้วยคาราบาวคัพด้วยเช่นกัน โดยการแข่งขันรอบ แปด ทีมสุดท้ายจะระเบิดขึ้นในสัปดาห์นี้ และจะต่อด้วยศึกพรีเมียร์ลีกในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ตลอดจนเกมวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ธันวาคม และวันที่ หนึ่งถึงสาม มกราคม ก่อนจะมีเกม เอฟ เอ คัพรอบ สาม ฟาดแข้งตามมาอีก ทั้งนี้ในช่วงที่ผ่านมาสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ประสบกับปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในทีมประกอบไปด้วยแมนยูไนเต็ด เลสเตอร์ แอสตันวิลล่า เชลซี และลิเวอร์พูล ตลอดจนทีมระดับล่างของตารางอีกหลายสโมสร ซึ่งทำให้ส่วนใหญ่ส่งชื่อตัวสำรองลงเล่นไม่ครบ แปด คนตามโควต้า เนื่องจากนักเตะหลายรายต้องเข้ารับการกักตัว ด้านสเปอร์ซึ่งถูกเชื้อโควิด สิบเก้า เล่นงานอย่างหนักเป็นทีมแรกๆในพรีเมียร์ลีก และต้องเลื่อนเกมออกไปหลายเกมนานถึง สอง สัปดาห์ สามารถกลับมาลงสนามได้เป็นเกมแรก เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ธันวาคม ทำศึกพรีเมียร์ลีกนัดเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูล สองต่อสอง หลังจากเมื่อช่วงต้นปีทีมไก่เดือยทองของกุนซืออันโตนิโอคอนเต้ปราศจากนักเตะไปอย่างน้อย แปด รายจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายงานข่าวแจ้งว่าที่ประชุมเห็นพ้องว่าหากสโมสรไหนที่มีนักเตะในทีมชุดใหญ่ติดเชื้อหลายราย พวกเขาก็น่าจะต้องส่งนักเตะ ยู ยี่สิบเอ็ด ที่มีสิทธิ์ลงเล่นได้ทำหน้าที่แทน รวมถึงขุนพลชุด ยู ยี่สิบสาม โดยมีการกำหนดกฎกติกาเอาไว้ว่าเกมสามารถดำเนินต่อไปได้หากแต่ละสโมสรมีนักเตะมากพอเป็นจำนวน สิบสาม ราย บวกกับนายทวารอีกหนึ่งราย พร้อมกันนี้ยังมีการแจ้งว่า เอฟ เอ ตอบตกลงที่จะปรับระบบการฟาดแข้งถ้วยน็อกเอาท์ โดยจะไม่มีเกมรีเพย์ในรอบ สาม และรอบ สี่ เพื่อลดโปรแกรมที่อาจจะเพิ่มขึ้นลงไป ขณะที่ศึกคาราบาวคัพรอบตัดเชือกก็จะลดลงเหลือเกมเดียวเท่านั้น ขณะเดียวกันเดลิเมลได้เผยว่าแม้จะมีการลงมติอย่างเป็นเอกฉันท์ไม่หยุดการแข่งขันโดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะเป็นหนึ่งในเสียงส่วนน้อยที่เสนอให้เลื่อนเกมในช่วงนี้ออกไป แต่หากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นพรีเมียร์ลีกก็จะมีการทบทวนกันอีกครั้งในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า เพื่อหาทางรับมือกับปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ